ท่านประธานขอกราบเรียนเชิญครับ
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาให้กับนักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 2
นางสาวรัชยา นายอนุพงศ์ รายชื่อนักเรียนพฤติกรรมดีเด่นประจำปีการศึกษา 2500
นายกรธนัท จันทวังโส นางสาวนิชา นายรัฐพล จันทบุรี
พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องทำตน ให้อยู่ในระเบียบ
รุ่นที่ 29 ที่สำเร็จการศึกษาในระดับ
ได้พบพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆที่ดี
การมอบประกาศนียบัตร ให้กับ ลูกหลานนักเรียน คือผู้ว่าราชการจังหวัด และในฐานะนักกีฬา จังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ ได้ร่วมกัน สนับสนุนขับเคลื่อนตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมต้องขอขอบคุณ ของเขต เป็นตัวแทนของประเทศชาติ
บุคลากรของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ บุคลากรเชิญครับ
1 2 3 ถือไว้ประกาศสวยๆนะครับ มองกล้องครับ ครับมองกล้องครับ
1 2 3